อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ้านที่อยู่ซอยตันนะคะอาจารย์ไม่ทราบดีหรือไม่ดีคะอาจารย์
ครับ ครับ เอ่อ ซอยตันก็คือ พอวิ่งเข้ามา
ค่ะ
แล้วพอไปถึงตรง ตรงหน้าบ้านก็จะ ก็จะหยุดแล้วไปไม่ได้
ค่ะ
เพราะงั้นไปไม่ได้ตรงนี้เนี่ย เอ่อ มันเกิดขึ้นได้สองอย่างนะ อย่างแรกก็คือวิ่งเข้ามาเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็กองอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือวิ่งเข้ามา พอไปไม่ได้ก็ มันมีแรงสะท้อน
อืม คือตัวกระแสใช่ไหมคะ
อ่าก็เกิดการเคลื่อนไหว
ค่ะ
สะท้อนก็คือเคลื่อนไหวมาก
อืม
เพราะงั้นอยู่ที่องศาของบ้าน
ค่ะ
ถ้าองศาของบ้านดีก็จะดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ดีมากกว่า อยู่ไม่ได้อยู่ซอยตัน อ่าเพราะงั้นก็จะดีมากขึ้น
อืม
แต่ถ้าองศาที่มันไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไม่ดีมากขึ้น
อื
ครับ
ม ดังนั้นถ้าเกิดซอยตันอันนี้ยิ่งยาวเท่าไหร่ กระแสก็ยิ่งมากเท่านั้นเหรอคะอาจารย์
ครับ เพราะงั้นอยู่ที่ อยู่ที่วิ่งเข้ามานั้นยาวแค่ไหน
อืม
ยาวมากกระแสก็ ก็แรง
ค่ะ
แรงมาก
อืม
ยาวน้อยกระแสก็แรงน้อย
อืม
ครับ
มีทั้งดีกับไม่ดีเลยนะคะอาจารย์ขึ้นอยู่กับเรา
ครับ เพราะงั้นขึ้นอยู่กับองศาของบ้าน
ค่ะ
ถ้าองศาของบ้านถูกต้อง เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ก็จะดีมากขึ้น
อืม
แต่ถ้าองศาของบ้านมันล้มเหลว
ค่ะ
ก็จะยิ่งแย่
อืมค่ะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ